ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมือถือ Oppo A93 นะครับ เลข IMEI นี้นะครับ แล้วก็วันที่สิ้นสุดประกันก็คือวันที่ 26 อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาอัปเดตถึงแอปพลิเคชันสำหรับการเช็คประกันเช็คราคาอะไหล่เช็คสถานที่ตั้งศูนย์บริการ Oppo นั่นเองนะครับสำหรับปี 2021 นี้นะครับซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับถูกเพิ่มเข้ามาในมือถือ Oppo เวอร์ชันใหม่ๆแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเข้าไปลองใช้หรือว่าได้สังเกตกันนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Oppo ของฉันหรือว่า My Oppo นั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาไอคอนเนี่ยมันมีหลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็จะมีแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าชื่อมันจะไม่ต่างกันมากครับ ก็คือ Oppo ของฉันหรือว่า My Oppo นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเมนูสำหรับการเช็คประกันเช็คราคาอะไหล่เช็คสถานที่ตั้งศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Oppo ของฉันเลยนะครับ หรือว่า My Oppo นั่นเองนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาตัวแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนอกจากจะเช็คบริการต่างๆของมือถือ Oppo แล้วนะครับ มันยังมีระบบสะสมคะแนนเพื่อแลกสิทธิพิเศษต่างๆสำหรับผู้ใช้มือถือ Oppo อีกด้วยนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะการเช็คประกันเช็คราคาอะไหล่แล้วก็สถานที่ตั้งศูนย์กันนะครับซึ่งให้คุณผู้ชมสังเกตที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ เมนูที่เราจะใช้กันก็คือฝ่ายสนับสนุนนะครับเราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นเมนูหลักๆ 3 ส่วนอย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันแรกก็คือสถานที่ตั้งศูนย์บริการนั่นเอง อันต่อมาก็จะเป็นการเช็คสถานะการรับประกันมือถือของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นราคาอะไหล่นั่นเองครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ทีละเมนูให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็น Service Center นั่นเองนะครับ ศูนย์บริการนั่นเอง อย่างตรงนี้ระบบมันฉลาดมากๆครับ ทางตัวแอปเนี่ยมันคำนวณเลยครับว่าผมเนี่ยอยู่ใกล้พิกัดศูนย์ตรงไหนนะครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นศูนย์ Oppo นครปฐมนั่นเองนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาให้ผมเลือกแบบนี้เลยครับ แต่ในกรณีที่เราอยากดูศูนย์ที่อื่นนะครับ เราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกค้นหาศูนย์บริการในตำแหน่งที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บ สมมุติว่าผมอยู่แถวบางแคแล้วกันนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าบางแคนะครับจากนั้นพอเราพิมพ์คำว่าบางแคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีพิกัดขึ้นมาตรงนี้ครับ เราก็กดเลือกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ หลังจากกดเลือกพิกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะค้นหาสถานที่ศูนย์ Oppo นะครับ ที่อยู่ใกล้พิกัดที่เราเลือกนั่นเองนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น The Mall บางแค Oppo Service นั่นเองนะครับ อยู่ชั้น 3 นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อให้เราด้วยนะครับ เวลาทำการนั่นเองนะครับ และในกรณีที่คุณผู้ชมต้องการเดินทางไปนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าใช้แอปแผนที่ตรงนี้ได้เลยครับ มันจะลิงก์บอกพิกัดไปยังศูนย์บริการและนำทางให้เราไปถึงที่เลยนะครับ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับการค้นหาที่ตั้งศูนย์บริการใกล้บ้านเรานั่นเองนะครับ โอเค กลับออกมานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเมนูสำหรับการเช็คสถานะการรับประกันมือถือของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราเข้ามาในเมนูตรวจสอบสถานะการรับประกันแล้วนะครับเขาก็จะมีให้คุณผู้ชมกรอกด้วยกัน 2 ช่องนั่นเองนะครับ ซึ่งช่องแรกนะครับก็จะเป็นการกรอกหมายเลข IMEI 1 นั่นเองนะครับสำหรับหมายเลข IMEI 1 นะครับ วิธีการดูก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทราบนะครับ เขาจะมีวิธีบอกตรงนี้ครับ ก็คือให้เราไปที่แอปโทรแล้วกดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ กลับออกมาหน้าหลักครับปึ๊บ จากนั้นไปที่แอปพลิเคชันการโทรนะครับ ปึ๊บแล้วก็ใส่รหัสที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ นั่นก็คือดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะมี pop-up เลข IMEI ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วครับ โดยมันจะมี IMEI 1 IMEI 2 นะครับ ซึ่งในที่นี้ให้คุณผู้ชมจด IMEI 1 มากรอกช่องการเช็คประกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เลข IMEI มาแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเมนูเช็คประกันนะครับ ไปที่แอป Oppo ของฉันนะครับปึ๊บแล้วเราก็เอาเลข IMEI 1 ที่เราจดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มากรอกในนี้ได้เลย หลังจากกรอกเลข IMEI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องด้านล่างนะครับ จะเป็นการให้ใส่รหัสยืนยันครับ โดยพิมพ์ให้ตรงกับรหัสตรงนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นรหัส 3442EL นะครับ หลังจากที่เรากรอกรหัสเสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ปุ่มตรวจสอบได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ มันก็จะแสดงผลการตรวจสอบนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นมือถือ Oppo A93 นะครับเลข IMEI นี้นะครับ แล้วก็วันที่สิ้นสุดประกันก็คือวันที่ 26 เดือน 11 ปีนี้นั่นเองนะครับ ปี 2021 นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องจากประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งการเช็คสถานะการรับประกันนี้เนี่ยมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมจะซื้อเครื่องมือ2เนี่ยก็สามารถขอเลข IMEI เขามาเช็คในนี้ได้เลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราย้อนกลับออกมาไปที่เมนูสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือการเช็คราคาอะไหล่นะครับสำหรับในกรณีที่เราอยากเช็คราคาการซ่อมก่อนนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่คุณผู้ชมทำหน้าจอมือถือแตกนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถลองมาเช็คในนี้ได้ครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูการเช็คราคาอะไหล่นะครับ โดยปกติเนี่ยทางระบบมันจะคำนวณให้เลยครับว่ามือถือของคุณเนี่ยรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็สามารถกดเช็คราคาได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกดเช็คเลยนะครับปึ๊บอย่างมือถือ Oppo Reno 4 นะครับ หน้าจอก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่คุณผู้ชมอยากเช็คราคาอะไหล่รุ่นอื่นนะครับ เราก็ย้อนกลับออกมาครับปึ๊บ ไปที่เมนูราคาอะไหล่เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่หัวข้อตรวจสอบราคาอะไหล่ของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บปกติทางระบบจะเลือกประเภทเป็นโทรศัพท์ให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่องด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นผลิตภัณฑ์นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเลือกได้เลยครับปึ๊บตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเช็คมือถือรุ่นอะไรนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ผมอยากเช็คราคาอะไหล่ของมือถือ Oppo Find X2 นั่นเองนะครับ เราก็จะไปที่หัวข้อไฟล์นะครับปึ๊บในรุ่นไฟล์ตอนนี้ก็จะมี Find X Find X2 Find X2 Pro นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเช็คของ Find X2 นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นพอเราเลือกรุ่นเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มตรวจสอบตอนนี้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ทางระบบก็จะแสดงราคาอะไหล่ต่างๆของรุ่น Oppo Find X2 มาให้เราดูแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน My Oppo หรือว่า Oppo ของฉันในมือถือของคุณ ในการเช็คสถานที่ตั้งศูนย์บริการ เช็คสถานะรับประกัน และที่สำคัญเราสามารถเช็คราคาอะไหล่ล่วงหน้าได้ด้วยนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมรับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ